ต่อมาข้อที่หก เขาบอกว่าให้สร้าง Action Query โดยเพิ่มจำนวนหนังสือแต่ละรายการอีกสองเล่ม ในตารางเก็บข้อมูลหนังสือ และตั้งชื่อ Query ว่า add book query นะคะให้สร้าง Action Query นะ โดยเพิ่มจำนวนหนังสือแต่ละรายการ เพราะฉะนั้นที่อาจารย์จะเอาออกมาก็คืออาจารย์ก็ไปคลิกที่เมนู Create ทันไหมลูก คลิกที่เมนู Create นะ เสร็จแล้วเลื่อนไปที่ปุ่ม Query Design เหมือนเดิม คลิกที่ Query Design อ่ะหนูคลิกเลยหนึ่งครั้งอ่ะ ตารางที่อาจารย์จะเอาออกมาค่ะ ก็คือเขาถามว่าจำให้เพิ่มจำนวนหนังสือแต่ละเล่มเนาะ อาจารย์ก็จะไปเอาตารางเก็บข้อมูลหนังสือออกมา ตารางเก็บข้อมูลหนังสือใช่ไหมอาจารย์ก็คลิกที่ปุ่ม add แล้วก็กด close ไป อาจารย์จะเอาออกมาแค่หนึ่งตารางเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วอาจารย์ก็เอาออกมาหมดเลยนะคะไอ้ที่มันเป็นหัวของคอลัมน์อ่ะมันจะต้องขึ้นออกมาเป็นแบบนี้ แบบนี้นะ ดับเบิลคลิกหมดเลยทุกอัน ดับเบิลคลิกหมดเลยทุกอัน อันนี้เรากำลังทำข้อที่หกอยู่นะ อ่ะ โอเคเนาะ
เอาอันตารางเก็บข้อมูล
ได้อย่าง
นั่นแหละ
เดาออกไหมคะว่าอันเนี้ย
ที่พวกมัน
เราจะไปเพิ่มจำนวนของหนังสือค่ะ อีกอย่างละสองเล่มเนาะ เพราะฉะนั้นตอนแรกอ่ะอันนี้ก็คือมันเป็นเจ็ดเล่มใช่ไหมอันแรกอ่ะเจ็ดเล่มมีมีมีอยู่ในตู้หนังสือเราเนี่ยเจ็ดเล่มเนาะเอ่อทาโร่หมาน้อยยอดนักสู้เนี่ยมีเจ็ดเล่มเจ็ดเจ็ดเจ็ดก๊อปปี้เรียนรัดวินโดว์โหสมัยไหนไม่รู้นะ ก็คือมีอยู่ด้วยกันสี่เล่ม ขวัญเรือนมีอยู่ด้วยกันห้าเล่ม ทีนี้จากโจทย์เนี่ยเขาบอกบอกว่าให้ให้เพิ่มจำนวนหนังสือแต่ละรายการเนี่ยเข้าไปอีกสองเล่ม ก็คือจากข้อมูลที่มันมีอยู่ตัวนี้อย่างเจ็ดเนี่ยถ้าบวกสองก็ต้องเป็นเก้าเล่มใช่ป่ะสี่ตัวนี้มันบวกเอาไปอีกสองก็ต้องเป็นเท่าไหร่หกเล่มอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น เพราะฉะนั้นจากตรงนี้อ่ามาถึงมาถึงหน้านี้อย่างทุกคนมาถึงหน้านี้แล้วเนาะเราจะต้องใช้เป็นคำสั่งอัปเดตเนาะ ทีนี้นะคะหนูก็มาคลิกที่ปุ่มอัปเดตตรงนี้นะคลิกที่ปุ่มอัปเดต Action Query นะที่ปุ่มอัปเดตเห็นไหม คลิกเลยหนึ่งครั้งที่อัปเดต อัปเดตคือการปรับปรุงข้อมูลใช่ป่ะ เมื่อกี้นี้อาจารย์อธิบายไปให้ฟังแล้วนะว่ามันมีเจ็ดมี เท่าไหร่อ่ะมีสี่มีห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะในในส่วนของจำนวนเล่ม เสร็จแล้วพอเราอัปเดตเสร็จแล้วพอเราคลิกที่ปุ่มอัปเดตอ่ะมันจะมีแถวอัปเดตตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ มันจะมีแถวตัวนี้ขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่ได้คลิกที่ปุ่มอัปเดตอ่ะมันจะไม่มีแถวอัปเดตขึ้นมาให้ เสร็จแล้วอะค่ะในส่วนของตรงนี้นะในส่วนของแถวอัปเดตอันนี้อาจารย์จะคลิกขวาเลื่อนไปที่ซูมนะเพื่อว่ามันจะได้เห็นใหญ่ๆหน่อยนะขยายใหญ่ๆ อ่านักศึกษาจะได้เห็นชัดๆเนาะอ่ะอุ้ยเดี๋ยวใหญ่อีกนิดนึงละกันโอเค เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็จะไปใส่เป็นจำนวน เพราะเราตั้งชื่อหัวของคอลัมน์ไว้ว่าจำนวน บวกสอง ใช่ป่ะจำนวนบวกสองแบบนี้นะ จำนวนบวกสองได้ไหมลูก จำนวนก็คือชื่อหัวของคอลัมน์เดิมที่มันมีอยู่ ถูกไหม แล้วก็บวกเข้าไปอีกสองเล่ม เนาะ ก็คือจริงๆอ่ะหนูพิมพ์แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าพอดีอาจารย์กลัวว่าหนูจะเห็นไม่ชัด อาจารย์ก็เลยคลิกขวาเลื่อนไปที่ซูมอะค่ะ แล้วก็ไปพิมพ์ไปพิมพ์เอา แต่ว่าหนูพิมพ์ลงไปได้เลยแบบนี้ก็ได้ เพราะตรงนี้มันมันไม่สามารถที่จะ ขยายตัวอักษรได้เนาะอ่ะจำนวนบวกสองอย่าง จำนวนบวกสองอย่างตรงนี้จำนวน ตรงนี้นะใส่ใส่เข้าไปที่จำนวนบวกสองแล้วเนาะ จำได้นะว่าของเรามันจะเป็นเจ็ดเล่มสี่เล่ม แล้วก็ห้าเล่มไล่ไล่ไล่ไปเนาะเหมือนตอนที่เราคีย์ข้อมูลเข้าไปอ่ะ ทีนี้เราจะไปอัปเดตเนาะจากที่เดิมอาจารย์จำแถวแรกเนาะว่าเออทาโร่หมาน้อยยอดนักสู้เนี่ยเรามีเดิมอยู่เจ็ดเล่ม เราบวกไปอีกสองเล่ม มันจะต้องกลายเป็นเท่าไหร่เจ็ดแปดเก้าต้องกลายเป็นเก้าเล่ม เพราะฉะนั้นพอเวลาที่เราจะไปทำเนาะเราจะต้องไปคลิกที่ปุ่ม run คลิกที่ปุ่ม run นะ หนูก็คลิกที่ปุ่ม run ตรงนี้หนึ่งครั้ง มันก็คือขึ้นมาบอกว่าคุณจะต้องการอัปเดตอ่ะหกแถวใช่ไหม เราก็ตอบ yes ใช่ตรงนี้ อ่า พอตอบเสร็จปุ๊บ หนูลองไปดูตารางเก็บข้อมูล เก็บข้อมูลหนังสือดู หนูลอง double click ดู เห็นไหมคะ ตรงเนี้ย เมื่อกี้เนี้ยที่อาจารย์เปิดให้ดูตรงเนี้ยมันเป็นเจ็ดตอนแรกมันเป็นเจ็ดตอนนี้มันเป็นเก้าแล้วนะ เล่มเนี้ยตอนแรกอ่ะมันมีในเหมือนมีมันมีในตู้หนังสือเรามีอยู่สี่เล่ม ตอนนี้ก็คือบวกไปสองกลายเป็นหกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะบวกไปเรื่อยๆ พอเราได้เสร็จปั๊บนะ เราก็ทำการ save save ตัวนี้เขาให้ save ชื่อว่า add book query อาจารย์ก็ไป ใส่เป็น add book query อาจารย์ก็ไปตั้งชื่อว่าเป็น add book query ตัวนี้นะ add book query อันนี้เสร็จแล้วในข้อที่ หก เสร็จแล้วอาจารย์ก็โค้ดปิดไป ตรงนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ add book query ตรงนี้ โอเคเนาะ อย่าอย่า double click ซ้ำในใน add book query นะ เพราะมันจะกลายไปเป็นบวกสอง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 ไปเรื่อยๆนะลูกนะคะถ้าเราจะดู นะให้คลิกขวาแล้วเลื่อนไปที่คำสั่ง Design View ถ้าเราอยากจะเข้าไปดูใน Query นะ ให้คลิกขวาแล้วเลื่อนไปที่คำสั่ง Design View อย่า double click นะ ถ้า double click มันจะไปบวกสองอีกทีนี้จากเก้าก็จะเป็นสิบเอ็ดเล่ม double click ไปอีก เอ้ยไม่ได้สิบอ่าเก้าเท่าไหร่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วสิบสอง สิบสามก็จะกลายเป็นสิบสามเล่ม มันจะบวกทีละสองทีละสองอะตามจำนวนคลิกของหนู เพราะฉะนั้นอย่าใช้วิธีการ double click ใน Action Query นะคะ จะต้องคลิกขวาแล้วเลื่อนไปที่คำสั่ง Design View แทนนะ อันนี้คือข้อที่ ที่หกที่หกของเรา อันนี้คือข้อที่หก